ตอนแรกก็เล่นไปโจทำโช
ต้องดูปีมันด้วยพี่ว่ามันปีไหน
เนาะ
ไอ้
เอ้ย
โอ้โหวาดเต็มเต็ม เฮ้ยทันว่ะ ออกไหมฮะ
ไม่รอเลยรอรอรอ
ยังไงอ้อมเปล่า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 เปลี่ยนทาง ออกข้างหน้ามึงนำดิ เข้าไปดิ
ไอ้กุ้มอ่ะแน่นอนแน่นอน
เข้าไปดิเอ้ยยังไงอะยังไงอะ
เนี่ย เรียนแน่นอน
เฮ้ยสักตัวสักตัวสักงั้นน่ะสักตัว
อ่าครับ
ปื๊ดไป
แน่นอนโอ้โหเดินกลับเลยกูไอ้
ขวางไว้ โอ้โหเขาอีกไหนวะ
ตายนั่นน่ะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยตามหลังอยู่ตามหลังอยู่
เอารอดเฉย
โอ้
สวย <laughs>
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ลองตาย
สองวิสองวิสองวิสวย
สวยครับ
โดน ใครได้กินวะเอาพี่สินได้กินเลยนะได้กิน
ได้ตัวหนึ่ง โอ้ยสัตว์ เห็นกูอยู่ตัวเดียววิ่งไล่นะมึง ผมมีเพื่อนครับ
ผ่านแล้วเนี่ย
มันซัดพี่รัวๆเลยว่ะ โดนอุ๊ยไม่โดนได้ไง
เอ้ยทำไมเขาเวล3แล้ว
เดี๋ยวจบเว็บนี้เรากลับก่อนนะ
ไม่โดน ทำไมวันนี้มันวันเบ้า
โอ้โหโว้ยเอาไปตาม
อ้าวโดนทีนี้โดนขึ้นมา
เฮ้ยเซต สวยครับ
เข้าเวท อุ้ย เข้าเวทเข้าเวท
แม่งก๊อกอาเฟแม่งกดสองเปลี่ยนไม่ได้
กลับก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะใจเย็นเดี๋ยว
กลับไปขอดูดเลือดแป๊บ เราสายติ่มนะเราไม่ห้าวนะฆ่าแม่งดิ
เฮ้ยกลางหายนะครับกลางหายครับผม โอเคครับกลาง
อ่ะกูรอด เซตล่าง
อะไรของคุณครับอะไรของคุณครับคุณเซต
เนี่ยมาละอุ้ยโดน
ล็อกได้ไหมล็อกได้ไหมโอ้โห
ไง
กลับเถอะเราอะ
โอ้โหพี่อา
เวทอะ
กลับเถอะเราอะ
ไปก่อนเลย
ไม่มีมะนาวอะ
กลับเลยกลับเลย
หนูจะเข้าเวทอ่ะ
กลับไป
พี่จะเข้าเวทเลยนะ
กลับไป
ผมมาเหรอ
ใช่ใช่ถ้าจะเอาอะนะ
เฮ้ย ได้ได้ได้
คำนวณ โดนสตันไว้ด้วยแล้วกันเผื่อไว้
เฮ้ยนามินามิ
นามิล่างไปกลาง ครับโอเค
เออ ได้จริงด้วย
เดี๋ยว
ไป
อันเนี้ยแตก
อุ้ยโอ้โหมันยังปลาโดนอีก
อืม
ได้ไหม
หนูมีอันติแล้วอะรอมันออกมาได้ปะแล้วหนูมีฮอนด้าด้วย
ได้ เอาเลย
โอ้โห
โอ้ยมันหนีว่ะ เหี้ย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 โอ้ยวัดแต่ปักวัดแต่ปักวัดแต่ปัก ตายครับ
อันติไปแล้ว
โอ้ข้างล่างตายไหมน่ะ
นี่ละ
นี่ไง
มาอยู่
โอ้โหเอาอ่ะได้เวลาต่อย
ลูเซียน
โอ๊ย
ป้อมแล้ว
ลูเซียนลูเซียนลูเซียน
เอยเออเอาเฟเรียสลงไปครับ เขาน่ารับเลย เอาเฟเรียสไป
อ่ะแปะ
ครับ เอาเฟเรียสหาย
นี่ไงมาละ
โอเคเอาเฟละ
โอเคได้
เนาะ
หลอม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  โอ
ได้ไหม
โอ้
้ยตายแม็ก
โอ้เออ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 
โอ้โห
เอาปะยังไงเอาปะ นี่ไงมันมาละ
เดี๋ยวน่าจะไอ้นี่ให้พี่ว่ะ เพชรเพชร
เซตมา
โอ้ย
เซตมาข้างหลัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ระเบิด
<laughs> กดทีไว้หน่อยนึง <laughs> เผื่อรอด มันยังอยู่อีกว่ะ
ไอ้เฟลิออสมาทำไม
มันจะได้ปะวะ
ไปเลย พี่มันต้องอันติแน่
โดนยก เอาที
ไม่มีโล่อะ
อาเลียสเอาลิฟหรือเปล่า
โอ้ยมาอีกแล้ว
อ๋อบน แขกเยอะจังเลยครับข้างล่าง
อุ้ย
เว้ย เห็นหมดเลย
ที่แปด มือมันไวยังวะ My god อะไรครับเนี่ย
ใครใครอันตีไปแล้วบ้างอะครับ
นามีอันติแล้ว
ดูเส้นยัง
ไปแล้ว
โอ้ตายอีกไม่ได้แล้วนะ
อือ
เข้าไม่ได้หรอกตรงกลาง
บอกแล้วว่า powder มันกากไม่เชื่อ
ไม่ใช่ความผิดกูตานี้ ไม่เกี่ยวกับกูเลย
powder มันกาก
เดินมาที่หลังแต่ผมโดนก่อน
พี่ชายพี่ชาย ไปก็ได้
นี่ไงโอ้โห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  มันอะไรของมันขนาดนั้นวะ
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ เฮ้ยมันแรงอะมันเวทอะ ปล่อยครับค่อย
อือหือ
อุ้ย โอ้ แม่ง
เอาวะ
เออ
กองทัพมะเร็งฟื้นว่ะ
นู่นเลนบนจะโบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮีย ตัวอะไร
เฮ้ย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 เซตมันดาวกระจายไม่ดู ปีนเยอะเออพี่
สวยครับผม สวยครับพี่ดีครับผม
ดึงมันมา
ไหนแล้วครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอื้อหือ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย ตีบ้านเขา
อยาก
ตายหมดขนาดนี้เนี่ย โอ้เรียบร้อย
โอ้โหสึนามิ
นี่โลแล้วเป็นไงล่ะ
หนูว่าโล่ตลอดแหละ
ทำไมกูไม่เคยได้วะฮัลโหล
โล่ให้ตัวเองอะดิ
โอ้
ฟังแล้วก็ใจชื้น
โอ้ โอ้ what the fuck ไม่น่ารอด
โอ้ยเฮ้
โอ้
หมดที่เหลือใช้
ดาเลียเขาเคิร์มเลย เฮ้ยแล้วนี่อะไรนะ
<laughs> มันไม่ได้ดูเปล่าวะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเนี่ยเนี่ย
เออ
<laughs> เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยยังไงยังไงเอ้ยจะฟอง
เอ้ย
โดน
ฟอมก่อนฟอมก่อนไปตายได้แล้วผีชีพ
โอ้โห โอ้โหเอาเพ
เอาว่าจบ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 เรียบร้อยแตก
มอนเทส
กูอยู่กับเพื่อนดีกว่า
ด้วยด้วย
เฮ้ย กี้แตก
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คนพูดคือใครนะ
เออ
โอ้สมาชิกเขาเยอะเกิน
อ๋อ
ถอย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 
ก่อนเลยก่อนล้มเออให้มึงไปก่อน
คลิปตีบ้านนะคลิปตีบ้านนะ ไปแล้ว ตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยวผมรออันติรัสเอา
ไป
คุณคิดว่าจะได้หรือไม่
มีใครอยู่กับมันบ้างครับ เอาดิเอาดิก็ยืนตีอยู่อย่างเงี้ยแหม
เอาวะ ได้ทุกคนได้ทุกคน
ไปงั้นเดี๋ยวบ้านไปลุย
เรียบร้อยเสร็จแล้วติเรียบร้อย
อดแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ สตันโอ้โห
เออ
ปะ
ยังไงครับผม
ดาเลียสอยู่ไหนวะกลัวดาเลียสตัวเดียวเนี่ย
เดินไปไหน
โอ้ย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 ตามไม่ทัน
ไปไหน
เอาแตกก่อน
โอ้ มันโคตรแรงเลยอะครับ
ครับ
พี่สินรู้จักว่าภารกิจ
อืม มีภารกิจ
โอ้ยเฮ้ยแรงว่ะแรงอยู่นะ หรือเบสบางไม่รู้ แต่มันไม่กลัวเลย
ภารกิจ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 
โอ้ ไม่โดน โอ๊ยโอ๊ย โอ้โหแรงมาก
อีกแล้ว
ไม่ <laughs> กลับ กูไม่ให้กลับกูดื้อ อย่าให้มันกลับ <laughs>
กดจริงเขานับกันที่ป้อม
เกมนี้ไม่ได้ชนะที่การฆ่าชนะที่ป้อม